ครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ อ่าคูโบต้าอยากได้ จอห์นเดียร์อยากได้นิวฮอลแลนด์นะครับ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้นิวฮอลแลนด์นะครับ อยากได้จอห์นเดียร์อยากได้คูโบต้าอยากได้ยันมานะอ่าก็โทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะใครอยากรู้ราคา ใครอยากทราบราคา จะเอารุ่นไหน <laughs> ก็อ่ะถามเข้ามานะครับ บางทีเซลล์อ้วนไม่ได้แจ้งราคาทุกคันนะครับอ่าเนื่องด้วยแจ้งไปหลายรอบแล้ว <laughs> บางท่านก็บอกโอ้ยทำไมแจ้งบ่อยจังอ่ะเอาแจ้งราคาคันนี้ดีกว่า สามห้าหนึ่ง อาร์ สามห้าหนึ่ง อาร์ อ่ะคันนี้สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับ เป็นมือสองสภาพเท่ารถใหม่นะอ่าใครที่สนใจใครอยากได้ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทอ่ะส่วนเรื่องราคา ห้าแสนสี่หมื่น บาทมีดันหน้านะอ่าลูกค้าฟรีดาวน์แล้วก็ซื้อผ่านเพิ่มอีก สามหมื่น นะ ซื้อผ่านได้นะครับ อ่าหรือลูกค้าจะดาวเท่าไหร่ก็ทักทายเข้ามานะครับอ่าแล้วก็อันนี้ลูกค้าจองละ สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มีเยอะนะ ลูกค้ามีราคาตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ อ่าเอาต่อด้วยยันมาคันนี้ดีกว่านะครับอ่ะอันนี้ E อ่าตัว วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับตอนนี้สภาพค่อนข้างสวยนะ ดูสีใบมีดเขานะครับ ดูสภาพรวมๆนะครับ สวยเลยนะครับอ่ะ คันนี้เสี่ยอ้วนมีส่วนลดให้ สี่หมื่น บาทนะ เหลือ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เหลือ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ใครมองรุ่นนี้อยู่อ่ะคันนี้เลยนะครับ น่าเล่นมากๆเลย เสี่ยอ้วนลดให้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ สามห้าเจ็ด เอ มีหลายราคานะครับ มีราคา สี่แสน ด้วย มีราคาอ่าทุกราคาทุกสภาพนะครับอ่ะอย่างนี้นะก็ก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะใครอยากได้ราคาไหน ใครอยากได้สภาพไหนอ่ะถามกันเข้ามานะครับอ่ะคันนี้เท่าไหร่นะ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาท คันข้างหลัง เดี๋ยวต้องเกา <laughs> คันข้างหลังอ่ะอันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะราคาจะคละกันนะครับ ใครอยากได้ส่วนลด ใครอยากได้เงินทอนอ่ะแจ้งมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์